Tonight we're free, we're freer than ever. I wanna remember. Oh, we run.
สวัสดีครับ สวัสดีไปยังผู้ที่ติดตามทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยังผู้ที่ติดตามนะครับ ทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ Mac Motor Car ซื้อขายรถบรรทุกมือสองนะครับ วันนี้นะครับมีนัดดูรถอีกหนึ่งคันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ พอดีนัดกับเจ้าของรถไว้ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ เมื่อวานมาส่งรถคันนึงอยู่ขอนแก่นก็เลยเลย มาดูคันนี้ต่อเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็น ISUZU NQR หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ เจ้าของโทรมาบอกว่าจะขายนะครับ ตัวนี้เป็นเฟืองท้าย F หน้าหลังนะครับ แล้วก็ได้เป็นทิฟฟี่นะครับรถคันนี้ เฟืองท้ายเป็นเฟืองท้าย F นะครับ กระทะเป็นกระทะอลูมิเนียมนะครับ ยางขอบ สิบเจ็ด แล้วก็ระบบเบรกจะเป็นระบบเบรกทิฟฟี่นะครับ ก็มาดูสภาพช่วงล่างคัสซีไปพร้อมๆกันนะครับ สภาพคัสซีคัสซีก็สวยเลยนะครับ สภาพคัสซีสวย ข้างหน้าก็จะเป็นคานหน้า F นะครับ อันนี้ก็เป็นล้อมิเนียมแล้วก็เป็นยางเรเดียนนะครับ ดอกยางก็สวยๆนะครับ อันนี้เจ้าของนะครับ ติดตามที่ช่องเราก็พอดีแกอยากขายนะครับ ก็เลยโทรโทรเข้ามานะครับ ให้เราเข้ามาดูรถนะครับ มาตีราคารถนะครับ ก็สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ รถดูแล้วรถน่าจะเคยทำสีมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ส่วนมากผมซื้อรถผมเน้นพวกเครื่องคัดซีนะครับ เครื่องคัดซีดีก็ที่เหลือสีสันเดี๋ยวเราเก็บได้นะครับ เครื่องดีคัสซีดีช่วงล่างดีก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เพราะว่าส่วนมากรถบรรทุกมันเป็นรถที่ใช้งานหนักอยู่แล้วนะครับ เรื่องสีสันมันก็ถลอกปกเปิดก็ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปถึงที่ร้านเราก็เก็บงานกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคันนี้ต่อรองราคากันกับเจ้าของก่อนนะครับ ถ้าได้กันก็เจอกันที่เต็นท์เรานะครับ ก็ราคาเจ้าของรถก็เปิดมาแรงอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองต่อราคากันนะครับ ถ้าได้ก็เจอกันที่บ้านเราเลยนะครับรถคันนี้สภาพคัสซีข้างหลังนะครับ สภาพสภาพคัสซีถือว่าสวยนะครับ พวกยางอะไรพวกนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ดอกยางด้านนี้ก็ดอกยางฝั่งนี้จะหมดแล้วนะครับ สภาพคัสซีฝั่งด้านนี้นะครับ คัสซีสวยนะครับรถคันนี้ถือว่าช่วงล่างเจ้าของรถรักษารถได้ดีนะครับ แต่จะมีสีสันพวกนี้เหรอครับ มันก็ธรรมดานะครับ เผื่อว่าใครสนใจหาอยู่นะครับหาตัวห้าเมตรห้าสิบนะครับเฟืองท้าย F หน้าหลังเบรกทิฟฟี่นะครับคันนี้ก็เป็นตัวเลือกอีกคันหนึ่งนะครับ พอเราเก็บงานเสร็จทำสีเสร็จนะครับ ก็จะออกมาสวยงามนะครับตรงไหนที่ไม่ดีเดี๋ยวเราจะ เก็บให้นะครับอันนี้คือสมมุติว่าถ้าได้ราคากันนะครับ พวกนี้ก็เป็นรอยนะครับเป็นรอยกันชนด้านหน้าน่าจะ ชนมานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ถ้าได้ราคาก็เอาเข้าไปก็เก็บให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ สภาพภายในก็ถือว่า โอเคนะครับถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเกจลมนะครับ เกจลมเกจวัดลม เบาะเบาะเป็นเบาะนอนนะครับ เบาะถ้าลูกค้าจะเอาเป็นเบาะเดิมก็มีให้นะครับลูกค้าสนใจ อยากจะเอาเป็นเบาะแบบเดิมๆนะครับเดี๋ยวที่ร้านเรามีหลายอันอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูพวก เครื่องกันนะครับมาดูพวกเครื่องยนต์กันพวกนี้ก็ตามนี้ก็มีรอยนะครับ มีรอยเดี๋ยวไปที่ร้านก็เก็บใหม่ทั้งหมดนะครับ จริงๆซื้อรถไม่ต้องซีเรียสเรื่องสีนะครับเพราะว่าเข้าไปอยู่ที่อู่ผมก็คือเก็บออกมาให้สวยทุกคันอยู่แล้วนะครับ เครื่องดีช่วงล่างดีคัสซีดีก็ถือว่าจบเลยนะครับเดี๋ยว ดูเครื่องกันนะครับเดี๋ยวยกเครื่องดูนะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับ เครื่องก็ถือว่าแห้งดีเลยนะครับเครื่องถ้าดูจากสายตาก็โอเคอยู่นะครับ ตามพวก ข้างล่างพวกนี้นะครับก็เดิมๆนะครับ แผ่นพวกกันความร้อนพวกนี้ก็เหลือครบหมดนะครับแล้วเครื่องเครื่องคัสซีคันนี้ถือว่าผ่านเลยนะครับ สภาพเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ นี่ก็เป็นปั๊มลมนะครับลูกค้าไอ้เจ้าของรถคันนี้นะครับติดระบบจิฟฟี่มานะ ระบบแอร์อะไรพวกนี้ก็ครบหมดนะครับ เรามาดูฝั่งด้านนี้กันบ้างนะครับ สภาพเครื่องสวยเลยนะครับ สภาพเครื่องตามพวก ข้างล่างพวกนี้นะครับก็ยังเป็นสีเดิมๆของมันอยู่นะครับ แล้วก็จะมี ฝั่งด้านนี้นะครับเท่าที่ดูมารถน่าจะ เฉี่ยวด้านนี้มานะครับฝั่งด้านนี้เก็บสีมาแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่โดยรวมรถก็คือรถบางนะครับ เพราะรถยังบางๆอยู่นะครับ ก็ดูตามพวก พื้นคานข้างล่างพวกนี้นะครับ พื้นคานล่างพวก ตะเข็บนะครับ หรือว่าจะเป็นพวก คานรองรับหัวเก๋งนะครับ พวกนี้ก็ยังเป็นเดิมๆนะครับ ไม่น่าจะชนหนักมานะครับ น่าจะเป็นการ เฉี่ยวฝั่งด้านนี้มานะครับแล้วเจ้าของก็เก็บสีอาจจะเก็บสีที่อู่ไม่ดีนะครับ แป๊บเดียวก็แตกออกแล้วนะครับ แต่ก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับรถคันนี้ เครื่องดีคัสซีดีช่วงล่างได้นะครับ ก็ถ้าคุยราคากับเจ้าของได้ก็ เจอกันที่เต็นท์เราเลยนะครับ หรือว่าใครที่สนใจหาอยู่นะครับ ก็เข้ามาดูดูก็เข้ามาดูที่เต็นท์เราได้นะครับ ตอนนี้รถรุ่นนี้ที่ร้านเราก็มีเข้ามาให้เลือกกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การรับชมและติดตามนะครับก็คลิปนี้ขอจบการรีวิวนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ